7ที่นั่งที่จริงใจคุณพี่ขาขับ 4 คันนี้นะ 2.8 Legender ท็อปสุดหลังคาดำ เครื่อง Sigma 4 คุณพี่บอกเลยนะ คันนี้ท็อปสุดๆ ไมล์60,000 ปี 20 1,259,000 เท่านั้นมาจัดเต็มฟรีดาวน์เอาไปได้เลย ออกรถ0บาทได้ประวัติเครดิตดีมาฟรีดาวน์กันคุณพี่ขาใครที่สนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมหนูบอกเลยว่าสาย Fortuner ไม่ควรพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันธอร์ออโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พบเจอกันอีกแล้วกับหนูรับรองว่าคลิปนี้เนี่ยหนูเอาใจพี่สายรถแบรนด์หลักครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ Fortuner Legender 2.8 คุณพี่ คันนี้ขับ 4 Sigma 4 ปี 2020 เลขไมล์67,000นะคะ ราคาออกห้างป้ายแดงนะคะรู้กันดีว่าอยู่ที่เท่าไหร่คุณพี่คะสำหรับใครที่เป็นสาย Fortuner แบรนด์หลักนะ ตัวนี้ได้ท็อปสุดหลังคาดำกล้องรอบคัน 360 องศา โลโก้แก้วด้านหน้า เซ็นเซอร์กะระยะทุกอย่างมีมาให้หมดระบบ safety ดีเยี่ยม ธออโต้เสนอขายเพียงแค่ 1,259,000 บาทคุณพี่ ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่าง ใครที่ชอบคันนี้อยากเข้ามาดูรถตัวจริง อยากมาลองขับมาลอง test drive โทรหาน้องอันอันได้เลยบอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆ ครบจบในคันเดียวนะคะมาดูคันนี้นะคะด้านหน้า แจ้งก่อนนะคุณพี่นะ ป้ายทะเบียนนะคะของคืนนะ เดี๋ยวมีเจ้าของเก่าเขามารับคืนนะคะส่วนเดี๋ยวป้ายใหม่จดให้เป็นกรุงเทพมหานครนะคะมาดูเลยคันนี้ 2.8 ตัว Legender ขับ 4 Sigma 4 ปี 2020 คุณพี่ เลขไมล์60,000นะรถวิ่งน้อยมากๆนะคะ คันนี้ปี 20 แท้นะคะจด 20 เลยนะ ไฟหน้านะคะจะได้เป็น Full LED มาแบบนี้ พร้อมกับลูกแก้ว Projector Lens นะคะไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวไฟหรี่เนี่ยเป็น LED หมดเลย เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถกระจังหน้าโลโก้แก้วไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้น เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้นะคะคุณพี่ 2 ตำแหน่งไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น Full LED เหลี่ยมสเกิร์ตบอดี้แก้มข้างเดิมๆแบบนี้ รถใช้งานแค่มือเดียวจากป้ายแดงนะคะ กล้องด้านหน้ามีมาให้ 360 องศาพร้อมกับโลโก้แก้วนะคะกะระยะก่อนการชนพร้อมเบรกโฮให้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยจบมากๆนะคะฝากระโปรงเดิมรอบคันนะคะฝากระโปรงเดิมด้านหน้า ตัวรถรอบคันเดิมหมดนะคะกระโปรงหน้ากระโปรงท้ายไม่มีเปลี่ยนไม่มีแกะหัวน็อตแม้แต่จุดเดียวนะคะ ให้ดูเลยเส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถแผงประตูแนบๆชิดๆไม่มีรอยงัดรอยง้าง ตัวแม็กเนี่ยพี่ๆมาดูนะคันนี้เขาจะเป็นสีขาวตัดกับดำนะคะแม็กเขาจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงาน ตัวยางเนี่ยเป็นยางพร้อมรถนะ ยางผลิตมาพร้อมรถใส่มาพร้อมรถเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางใหม่ให้ 4 เส้นนะคะ ดิสเบรก4ล้อโช้คอัพซุ้มล้อนะคะ ของเดิมโรงงานนะคุณพี่ไม่ได้แต่งไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ นี่แม็กอลลอยเดิมนะคะคันนี้ สภาพสวยมากๆนะคะตัวแม็กนี่จะเป็น two-tone ปัดหน้าเงารมดำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะแม็กขอบ 20 เดิมนะยางเปลี่ยนใหม่นะคะ4เส้น ถ้าพี่ๆท่านใดที่มาซื้อคันนี้กับหนูนะคะทวงด้วยนะน้องเปลี่ยนยางใหม่ให้พี่4เส้นนะคะบันไดขึ้นข้างประตูสภาพดีนะคะไม่มีร่องรอยแตกนะคะคันนี้ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะได้ไฟเลี้ยวมาในตัวนะคะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคัน มือเปิดเป็นโครเมียมแท้และเป็น Smart Entry Keyless ให้นะคะ4บานประตูเลยโครเมียมนะคะ กระจกเดิมโรงงานนะคะติดแจ้งเตือนขโมยมาให้ ด้านบนหลังคาจะได้เป็นสีดำแล้วนะคะคันนี้ท็อปหลังคาดำที่เขาพูดถึง rack หลังคามีมาให้ครบเซตนะคะขับสี่หนูบอกเลยว่าจัดคันนี้คือจบครบในคันเดียวออปชั่น safety ทุกอย่างมีมาให้หมดแผงประตูสีขาวตัดกับดำแบบนี้นะคะเหลี่ยมสัน body ตัวรถสวยหมดไฟสองเท้ามีมาให้ลำโพงข้างประตูมีมาครบ กระจกออโต้4บานเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้ามองข้าง เหลี่ยมสันคม body หัวน็อต กริปทุกจุดนะคะ บอกเลยว่าลำโพงหัวเสาเนี่ยได้เป็นของ JBL เครื่องเสียงโคตรดีนะคะคุณพี่ เป็นระบบ Engine Start Stop มาให้นะคะคันนี้ เปิดฝาท้ายนะคะคันนี้เปิดมาให้แบบไฟฟ้าพร้อมกับมีในส่วนของระบบ safety ที่เป็นกันหนีบให้ด้วยนะคะ นี่ Parking Sensor นะคะแจ้งเตือนก่อนการชนนะ เหลี่ยมสัน body ด้านข้าง หัวน็อตสีขาวนี่ดูง่ายเลยนะว่า ดูง่ายเลยนะคะว่า หัวน็อตเนี่ยไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะมาเลยนะ สภาพกริปสภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูในส่วนของลมยางนะเขามีการเติมลมยางไนโตรเจนมาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้สามารถเติมต่อได้นะคะหมดปี 65 เดือน 9 นะคะ หมดเดือน 9 นะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าปรับได้ 6 ทิศทาง เป็นเบาะสีขาวทรงสปอร์ตนะคะ นี่ตัดกับสีขาวแบบนี้ สีดำตัดขาวนะ เดินด้ายมาสีขาวนะ พวงมาลัยนะคะคันนี้นะ เนื่องจากเนาะถ้าพี่ๆที่เล่นนะ จะรู้อยู่แล้วว่าพวงมาลัยนะ หนังเดิมเนี่ยค่อนข้างบางนะ มีการรูดบ่อยๆ หรือว่าที่มันเป็นวงสวิงของตัวไฟฟ้าเนี่ย เวลามันรูดแล้วมันติดมือเรา มันแตกนิดเดียวมันจะแตกยาวคุณพี่ แต่ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราดูแลให้ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ มี Adaptive Cruise Control มาให้นะคะ แจ้งเตือนนะคะ ทุกอย่างครบนะคันนี้นะ ระบบ safety ดีเนาะแล้วก็แจ้งเตือนก่อนการชนมีมาให้ แจ้งเตือนออกนอกเลนมีมาให้คลิปหน้าจอได้ สั่งการด้วยเสียงรับโทร เพิ่มเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมด เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เป็น Eco Mode นะคะ หรือว่าจะเป็น Normal Mode แล้วก็เป็น Sport นะคะ มีในส่วนของระบบ Traction Control มาให้ช่องวางแก้วน้ำคอนโซลตกแต่งมาดีมากคุณพี่ดูได้เลยนะ เป็นลายไม้เก๋ๆแบบนี้ แล้วเป็นสี metallic ด้วยนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วยเสริมขึ้นทางแรงลาดชัน การขึ้นเขาลงเขา อันนี้เขามีระบบเสริมมาให้เนาะ ก็เปลี่ยนโหมดการขับขี่นะคะ ตัวนี้ Power Outlet นะคะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นช่อง wireless charge นะคะ หรือว่าการเป็นการชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ดีกว่านะคะพี่ๆจะได้เห็นนะ ในส่วนของหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ สวยมากๆ ตัวนี้มีเกียร์ Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะ มีเกียร์ Paddle Shift มาให้ มี Adaptive Cruise Control เป็นพวงมาลัยเดิมโรงงานเนาะ ตัวนี้ก็มันจะแจ้งเตือนว่าตัวรถตัวล้ออยู่ฝั่งไหนนะคะ รอบคันเป็นยังไงนะ ตัวนี้มีกล้อง 360 องศามาให้ ไมล์ 67,583 กิโลเมตรนะคะคันนี้ สภาพเดิมโรงงานนะ มาดูในส่วนของหน้าจอกลางของเขานะ ตัวนี้จะเป็นจอสัมผัสนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะ 10 นิ้วประมาณนี้ เป็นจอของ JBL นะคะ แต่ว่าเป็นจอเดิมของศูนย์เลยนะ มีจุดเสียบนะคะ USB มาให้ตรงนี้ ไว้เสียงบลูทูธวิทยุ FM AM CD DVD ได้หมด USB Android Auto Apple CarPlay นะคะ มีให้เหมือนกันรองรับมาให้แล้วเรียบร้อยนะ เชื่อมต่อ USB Bluetooth เป็นจอกลางจอทัชสกรีนนะคะ นี่บลูทูธทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะ ตรงนี้ก็จะควบคุมในส่วนของแผงหน้าจอได้นะคะ สวยมากๆ คุณพี่คันนี้บอกเลยว่าครบจบนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้แบบดิจิตอลแบบนี้นะคะ สภาพสวยจริงๆนะ กะระยะถอยจอดให้นะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันพร้อมกล้อง 360 องศา อันนี้มุมบนของหลังคารถ อันนี้มุมตูดนะคะ อันนี้รอบข้างนะคะ รอบข้างของแผงประตู อันนี้ก็คือ 360 องศาเลยรอบคันนะคะ โอ้โห คุณพี่คะหนูบอกเลยนะว่าคันนี้คือตอบโจทย์พี่ๆหลายท่านหลายคนที่รถราคาแรงๆแบบนี้ มันต้องมีระบบพวกนี้ไว้ช่วยคุณพี่ คือเราขับปกติอะเขาไม่มาชนเรา เราก็ไปชนเขาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้พวกนี้มานะ บอกเลยว่ามันตอบโจทย์หลายๆ คนที่รถคันมันสูงเนาะ รอบข้างเราอาจจะมองไม่เห็นว่าหมาแมวสัตว์อะไรเอ่ยนะคะ แต่ว่าได้คันนี้มาคือจบนะคะ ครบนะ กระจกตัดแสงแบบออโต้นะคะคันนี้ ไฟเก๋งขออนุญาตนะคะ เป็นสีขาว ช่องเก็บแว่นตา แล้วก็ที่บังแดดมาพร้อมกับกระจกให้ในตัวนะคะ มีไฟสองหน้ามาให้สองบานประตูเลยนะคะสองฝั่งเลยนะ สวยมากๆนะ คอนโซลช่องเก็บสัมภาระกว้างขวางใหญ่โตนะคะแอร์แบ็กมีมาให้แล้วรอบคันนะคะ ระบบ safety ดีเยี่ยมสำหรับคันนี้ หลังคาด้านบนได้เป็นสีเทานะคะ สีเทาดำนะ คุมโทนมาอย่างดี กุญแจเป็นแบบนี้นะ Smart Entry Keyless นะ พอนะคะ คันนี้คือจบครบแล้วนะ ดูแลรักษาให้หมดพร้อมฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะคะ ตอบโจทย์หลายๆท่านที่ชอบรถใหญ่ๆ 7 ที่นั่งนะคะ คันนี้หนูบอกเลยว่าจบในคันเดียวนะ มาดูนะคะในส่วนของตอนที่ 2 นี่ ให้ดูภายใน สวยครบจบนะคะช่องเสียบ USB นะ power outlet แบบ 100 วัตต์มีมาให้ เบาะตึงๆนะคะเบาะพับได้นะพับเก็บแบบ 40-60 ได้เลย เบาะด้านหลังยกติดผนังตัวรถแบบนี้ได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้ดีนะคะ โอ้โหพี่ๆมันคุ้มนะ คุ้มเลยนะคะเหลี่ยมสันคมหัวน็อตมาเดิมหมดนะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดใกล้ๆนะคะไม่สะดวกมาดูรถได้ ด้วยตัวเอง หนูบอกเลยว่าวิดีโอคอลมาดูรถกับหนูได้ หนูการันตีให้เลยว่าคันนี้สวยนะ ถ้าพี่มาเห็นรถตัวจริงแล้วพี่ไม่ชอบ บอกไม่สวย หนูไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ไมล์แค่ 60,000 ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ 4 ตำแหน่งด้านหลังนะคะ ไม่4สีนับใหม่ 5 ตำแหน่งนะคะ เซ็นเซอร์ 5 ตำแหน่งนะกล้องถอยหลังเดิมโรงงานไฟท้าย LED แบบรมดำนะคะสเกิร์ตชุดแต่งบอดี้ไฟเบรกและพิมพ์ไฟเบรกวิ3มีมาให้ครบกระจกเดิมโรงงานรอบคัน สปอยเลอร์หลังคาด้านหลังเป็นสีดำมาพร้อมกับไฟเบรก LED นะคะหลังคาด้านบนได้ครีบฉลามแบบ shark fin มาให้แล้วเรียบร้อยนะ คันนี้บอกเลยว่า สุดนะคะ รีวิวไปตื่นเต้นไปนะคะคุณพี่ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ Legender แล้วก็ Sigma 4 นะคะ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตบอดี้ฝากระโปรงไฟท้ายเดิมไม่มีร่องรอยรางน้ำเม็ดอาร์คหัวน็อตค้ำฝานะคะโช้คพวกนี้เดิมทุกจุดนะ สปอตเม็ดอาร์คซีลเดิมนะคะ หัวน็อตกิฟกริปแบบนี้เลยนะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้คุณพี่นะคะ คันนี้ฟรีประกันเครื่องเกียร์1ปีนะคะและฟรียาง4เส้นหนูแถมให้นะมีถาดรองกันสกปรกมาด้วยนะคะคันนี้โอ้โหมันจบแล้วพี่จัดรุ่นนี้คือจบเลยนะใครที่เป็นสายรถ7ที่นั่งเนี่ยนะคะหนูบอกเลยว่าตอบโจทย์นะพอแล้วนะคะไม่เล่นคันอื่นแล้วคันนี้คือจบเลยนะ ใครสนใจช่องทางการติดต่อน้องอันอันขึ้นให้ด้านล่างคุณพี่ทักเข้ามาได้เลย ทักเข้ามาโทรเข้ามานะคะยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะ ไม่ต้องห่วงนะคะถ้าเจอคลิปตอนกลางคืนแล้วหนูหลับอยู่พี่โทรหรือว่าไลน์ทิ้งไว้ได้เลยตื่นเช้ามาได้คุยกันแน่นอนนะคะ มีบริการส่งรถให้ทั่วประเทศไทยวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านของพี่ๆทุกท่านทุกคนนะคะ ลูกค้าเนี่ยเขามาซื้อไปแล้วคู่หูนะคะตัวนั้นก็เป็นตัว 2.8 เหมือนกันนะคะ เป็นเครื่อง Sigma 4ขับ 4 เหมือนกันประมาณ1.4 ล้านนะตัวนั้นนะคะ เขามาซื้อไปนะเขาอยู่ต่างจังหวัดนะคะอยู่ที่ภาคใต้นะซื้อสดไปเลยนะราคาคุ้มนะคะบอกเลยว่าคันนี้ เป็นอีกหนึ่งคันที่มาจัดแล้วไม่เสียใจแน่นอนนะ บอดี้หัวน็อตทุกอย่างเดิมหมดนะคะเครื่องเสียงวิทยุ JBL หน้าจอ JBL นะ ครบจบคุณพี่ขา ปี 2020 ไมล์ 60,000 นะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยผ่อนเดือนละ ประมาณ 18,000 นะคะ ประมาณ 18,000 19,000 บาทนะ ถ้าเป็นคันนี้นะคะ ใครสนใจช่องทางการติดต่อเดี๋ยวหนูขึ้นให้ทักเข้ามาได้เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูเรียนต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ค่ะคุณพี่เดี๋ยวพาเช็คหัวน็อตแท่นเครื่องกันก่อนเลยนะ นี่นะคะแท่นเครื่องแห้งสนิทแบบนี้นะคะมา QC เดิมโรงงานฝาครอบเครื่องไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะสำหรับแบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างเราเช็คให้แบตเก่าเสื่อมสภาพหนูเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะยกลูกนะ กรองอากาศหม้อน้ำสายพานนะคะทุกอย่างดูแลให้หมดหม้อน้ำ coolant เราดูแลให้กรองอากาศดูแลให้พี่ดูหัวน็อตตัวคานด้านหน้านะคะการันตีโครงสร้างเดิม body เดิมไฟหน้าไทยโคอิโตะเดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะรูกลมเม็ดอาร์คสภาพสวยนี่แผ่นเพจจะอยู่ตรงนี้นะคะแผ่นเพจมอกทุกอย่างอยู่เดิมนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงเดะแจ้งปีผลิตชัดเจนคันนี้นะหนูรับประกันโครงสร้างให้พร้อมกับตัวรถ274จุดหัวน็อตเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเช็คเลยนะเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะห้องเครื่องแห้งสนิทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ให้ดูการสตาร์ทเครื่องยนต์ไปแล้วนะคะติดปกติแบตเตอรี่ไม่มีกระเสาไฟหน้าเดิมจากศูนย์นะคะ สภาพสวยสภาพกิฟนะปั๊ม ABS กระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะคะคันนี้หนูบอกเลยนะว่าเครื่องบล็อกเดิมโรงงานหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกาปั๊มเดิม toyota นะคะฉนวนกันความร้อนแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพ 100% นะสปอตเม็ดอาร์ครูกลมทุกอย่างอยู่ครบนะคันนี้ไม่มีร่องรอยบิดเบี้ยวผิดรูปฝากระโปรงไม่เคยชนหนักมานะคะไม่เคยโดนจิ้มโดนชนเลยรถมือเดียวเท่านั้นคุณพี่ขา ใครที่สนใจเจ้า Fortuner 2.8 Legender คันนี้ ปี 20 ไมล์ 67,000 กิโลหนูบอกเลยว่าคุ้มคุณพี่ 1,259,000 เท่านั้นฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนเดือนละประมาณ 20,000 นะคะไม่เกินนะถ้าคุณพี่อยากฟรีดาวน์ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะน้องอันอันฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Fortuner Legender คันนี้นะใครที่หาตัวขับ4หลังคาดำตัวท็อปสุดไว้ใช้งานคุณพี่ไม่ควรพลาดคันนี้จริงๆนะคะทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ไว้แล้วนะคะยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านทุกคนนะวิดีโอคอลมาดูรถได้อยากมาดูตัวจริงมาดูได้คุณพี่มาลองขับมาลอง test drive กันนะคะสำหรับวันนี้นะหนูขออนุญาตลาทุกท่านทุกคนไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ